องค์นี้แล้วกันนะฮะ
เป็นแม่ชีบุญเรือน
แม่ชีบุญเรือน นี่ฮะ
อยากถามสาเหตุ
ก็องค์นี้ได้มาจากพี่บอย ท่าพระจันทร์
อ๋อรับจากมือรับจากมือ
อ่ารับจากมือ
มีองค์ไหนไม่ขายบ้างไหม
มีองค์นี้ครับ
โอ้โห ร้านหนึ่งก็ไม่ขาย
เฮ้ยตู่เฮ้ยตู่เฮ้ยตู่อย่า เดี๋ยววู่วามนะ
เออมามาตู้ผมผมเลี้ยงน้ำพี่ไปไปตู้มหาเวทน้ำไม่เคยได้กินเลย
ตู้นู้นมีแต่น้ำใจ
โอ้เดี๋ยวใจ
โอ้โหพระเยอะนะ
ขายทุกองค์ขายทุกองค์ขายทุกองค์
โอ้โหยังไม่ทันถามเลยบอกขายทุกองค์อันนี้หิวจริง
มีราคาทุกองค์
สวัสดีครับ อ่าสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ลองเดินตาม ร้านแต่ละเจ้านะว่า แต่ละเจ้าเนี่ย มีพระที่หวงนะแล้วไม่เปิดราคาบ้างไหมครับ นะเอาร้านแรกก่อนเลยก็คือร้านผมนะครับ เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า พระมากมายนะครับ พระหลักๆเปิดราคาทุกองค์นะ มีที่หวงหวงก็คือพระย่อย <laughs> ชุดนี้ นะครับ อ่า บางทีย่อยสวยหาไม่ได้นะ นะครับบางทีย่อยสวยหาไม่ได้บางที ซื้อแพงก็ต้องยอมนะแต่ผมซื้อดียกโซนเดียวแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เรื่องง่ายที่จะเจอบ่อยๆนะสำหรับลังลังหนึ่งเก็บรุ่นรุ่นหนึ่งเยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นผมเจอไม่ได้เลยแล้ว ค่อนข้างสวยทุกองค์เลยก็เลยเหมาเลยคราวนี้จะขายก็เสียดายแล้วครับนะ แต่ตอนเนี้ย ด้วยเศรษฐกิจตลาดเงียบลงราคาก็ drop ลงนะ ก็เลยเก็บยาวนะครับก็เลยไม่ได้เปิดราคานะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละร้านมีพระ ที่หวงและไม่เปิดราคาบ้างไหมเดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ่านี่กำลัง วุ่นวายเลยตู้นี้เดี๋ยวเราถามก่อนเลยดีกว่าว่า มีพระที่ไม่เปิดราคาบ้างไหมในตู้นะ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีจานดีจานเอวนี่
สวัสดีครับ
พี่เอเขาทำการซื้อขายอยู่เดี๋ยวเราก็จะมาถามทางจานแบ็คนะครับ
ไปใกล้ไปใกล้ อืม สวัสดีพี่ๆทุกท่าน
นี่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 อยากรู้ว่า
อืม
ในตู้เนี้ย มีองค์ที่หวงแล้วไม่เปิดราคาบ้างไหม
ไปลง
เอาจริงๆนะ
มีไหมมีไหมในสองระบบ
เออ
ก็ องค์นี้แล้วกันนะฮะ
เป็นแม่ชีบุญเรือน
แม่ชีบุญเรือน นี่ฮะ
อยากถามสาเหตุ
มี story ใช่ไหม
อ่า
องค์เนี้ย โอ้โหนี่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 
เฮ้ยโอ้โห
ใส่เหมือนกัน นะ
มาชัวร์มาชัวร์
องค์นี้ได้มาตอน ประมาณปีห้าสาม
อืม
ก่อนน้ำท่วมปีหนึ่ง ปีห้าสาม ตอนนั้นเล่นกันประมาณสักประมาณ
อ่าฮะ
สี่พันถึงห้าพัน
เฮ้ย โอ้ยยังหลักพันอยู่เลยนะ
ใช่ แต่องค์นี้ได้มาฟรี
อ่า
อ่ะองค์นี้ได้มาฟรีนะ
แล้วแล้วแล้วมีประสบการณ์อะไรถึงได้หวงไม่ขาย
ไม่ได้เป็นประสบการณ์เอาอย่างนี้ดีกว่ามีคนให้มา
ก็เลยไม่อยากขาย
ให้มากับมือ
อ่า
ให้มากับมือนะไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้รับจากพระนะ
อ่า ก็คือก็คือ คนที่เราสนิทให้มาเราก็ไม่อยากขายเนาะอืม
ต้อง คือ องค์เนี้ย
อืม
เอามาถ่ายรูปแล้วก็วางหน้าตู้
อืม
แต่มีคนถามนะคนถามเยอะมากเลยนะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณ
แต่แท้ใช่ไหมพี่
นะฮะ
อืม
ก็องค์นี้ได้มาจากพี่บอย ท่าพระจันทร์
อ๋อรับจากมือรับจากมือ
อ่ารับจากมือ นะฮะได้มาแล้วน่าจะสิบสามปี
เฮ้ยโห
ถูกต้องสิบสามปีแล้วเก็บไว้อย่างดีแล้วเพิ่งมาออกมาถ่ายรูปโชว์ใน Facebook แค่นั้นเอง
อ๋อเท่ากับว่าเหมือนกับครูบาอาจารย์ให้มาเลยต้องเก็บนะอ่า
แต่จริงๆนะผมพูดตรงมีคนถามเนี่ยผมเปิดแพง
น่ะ
เปิดเป็นไงนะ
เปิดไม่ขายอ่ะเออแล้วถ้าเขาซื้อมาทำไงเนี่ย
จะหาองค์ใหม่ไม่ได้แล้ว
ซื้อก็ต้องขาย
จะหาองค์ใหม่ไม่
<laughs> ก็ต้องขายอ่ะพี่
จะหาองค์ใหม่ไม่ได้แล้วก็คือจะหาสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าสภาพนี้ค่อนข้างดีสภาพสวย
เออ ครับ อืม อืม
สมบูรณ์นะถ้าถามว่า ตอนณตอนนี้นะฮะคนนิยมแล้วค่อนข้างที่จะหากันเยอะ
อืม
นะเพราะว่า คุณแม่เรือนถือว่ามีประสบการณ์หลายๆคนเลยนะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งเซียนใหญ่เบอร์หนึ่งของประเทศไทยหลายๆคนนะเขาบอกว่าแขวนใช้แล้วดี
อืม
ขออะไรก็ได้ขอได้ไหมครับ
ขึ้นนะขึ้นมาเยอะด้วย
ใช่ขึ้นมาเยอะ
ตอนนี้นิยมด้วยครับ
ใช่
อันนี้ลดได้ไหมพี่เหรียญเงิน
คือเอาง่ายๆพี่ผมเคยแขวนใช้แล้วกรอบมันแตกตอนนี้กรอบมันแตก
อืม
ผมก็เลยไม่กล้าใช้
ก็เลยมาวางไว้
ใช่เพราะว่าถ้ากรอบแตกแล้วเหงื่อเข้าอ่ะมันจะเป็นปัญหาของพระเลย
ใช่
มันจะทำให้เกิดสนิมหรือว่าขี้เกลือขึ้น นะฮะ
พวกนี้ทิ้งไว้นานๆกัดเนื้อพระด้วยอืม
ใช่ ก็เลยคือเมื่อก่อนอ่ะเราด้วยว่าที่ว่าเราไม่ระวังใช่ไหม เราแขวนใช้
อืม
แล้วเราเผลอ แบบยังไงบอลอะบอลอะกระแทกใส่
กระแทกอ่ะ อ่า
นั่นแหละก็เลยเอางี้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าไหนเก็บไว้ในเซฟมาตั้งนานนะฮะแล้วเพิ่งออกมาโชว์เองไม่ไม่กี่ไม่กี่วันเอง
อืม
นะฮะ
อ่าขอบคุณมากครับฝากด้วย ตู้จานแบ็กมรดกไทยกับัพี่เอชัชวาลนะครับ
คร บ ฝากด้วยนะฮะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่อีกตู้หนึ่งก็เป็น สายตรงอีกหนึ่งเจ้านะนะครับเดี๋ยวไปดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับเชิญครับ
เฮ้ยเกะกะเกะกะอู้หู นี่ ร้านมงคลบารมีนะครับพี่บูลบารมี
ครับผม ครับ เอาอะไรดีครับพี่
ทั้งร้านเนี่ย มีองค์ไหนไม่ขายบ้างไหม
มีองค์นี้ครับ
ฮะองค์บนคอ
ใช่ครับเพราะขายไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อันนี้มันมันเป็นรูปหลวงปู่ มันเป็นรูปหลวงปู่ที่เรา
อ๋อ
ศรัทธาส่วนบุคคลอันนี้
อ๋ออันนี้ส่วนตัวเลย
อ่าอ่าเป็นรูปขาวดำ
อืม
ถูกหวยบ่อยด้วยไม่ได้ขาย
โอ้โห ร้านหนึ่งก็ไม่ขาย
เฮ้ยตู่เฮ้ยตู่เฮ้ยตู่อย่า
<laughs>
อย่าวู่วามนะ อย่าวู่วาม
อ่ะนี่ครับร้านมงคลบารมีนะครับอยู่พันทิพย์งามวานกับสายใต้
ครับขอบคุณครับ ครับผมสายใต้ครับ
อ่า โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่นะ
อุ้ยไม่ได้ให้ผมเหรอ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูอีกอีกหนึ่งร้านมาตรฐานนะครับบนห้างพันทิพย์งามวาน ร้านนี้ก็จะมีทั้ง หลวงพ่อปาน หลวงปู่โต๊ะโอ้มีมีมีส่วนใหญ่จะนิยมเป็นสองรุ่นนี้นะครับ ฮะ นี่คุณออกออกสื่อเลยนะ นี่คุณออกสื่อเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี้
เดี๋ยว
มาเครื่องแปดแปดทีมอันนี้พี่ต่อตลาดไทยนะครับอันนี้พี่แมนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะโอ้โห ร้านลานตานี่ฝั่งนี้ก็หลวงพ่อปานเห็นไหม ฝั่งนี้ก็หลวงปู่โต๊ะ อ่าเห็นไหมมีทั้งหลักทั้งย่อยก็เน้นเป็นสภาพสวยแท้ดูง่ายนะครับสำหรับร้านนี้รับประกันทุกองค์ อ่ะอันนี้ จะมาถามพี่ต่อก่อน
ได้ครับ
ในตู้เนี้ย มีพระที่ ห่วงไม่เปิดราคาบ้างไหม
ห่วงไม่เปิดราคาครับนี่ครับมีจัมโบ้หนึ่ง
จัมโบ้หนึ่ง
แล้วก็ยอดขุนพลทองคำสามโค้ด
ยอดขุนพล
ที่ห่วงมาก
ทำ สาเหตุพี่ทำไมถึงไม่เปิด
ก็ด้วยความ ชอบส่วนตัวครับ
อ๋อชอบส่วนตัว
คือสมัยก่อนเราไม่เคยแบบมีพระ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็ใฝ่ฝันอยากได้ยอดขุนพล
อ่า
ประมาณว่าเนื้อเงินอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าถึงจังหวะพอได้เล่นๆมาแล้วเรามีโอกาสได้ซื้อทองคำ
ได้ซื้อทองคำก็เลย
เราก็เลย อยากจะเก็บไว้บูชา
อืม
อะไรเงี้ยครับ
โอ้ แล้วก็จัมโบ้หนึ่งด้วย
ใช่
อืม โอ้โหต้องบอกว่า มีแต่สภาพสวยนะตู้เนี้ยจริงๆใครมาพันทิพย์งามวานถ้าอยากเจอ
มาชมได้ครับ
พระหลวงพ่อปานหลวงปู่โต๊ะสวยๆแวะร้านนี้ก่อนเลยได้นะครับ อ่าตอนนี้ ฝั่งหลวงพ่อปาน พี่แมนมีพระ หวงที่ไม่เปิดราคาไหม
จริงๆจริงๆหลวงพ่อปาน รักทุกองค์ครับ
อ่า
จริงๆรักทุกองค์ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเออ ท่านที่ศรัทธาอยากจะ บูชาก็ แบ่งได้เกือบทุกองค์ครับ
อ่าก็คือ
แต่จะมีแบบเซตที่ลูกพี่หวงก็จะเป็นแบบ
เป็นเป็นพระที่ที่หนึ่งพระแชมป์พิมพ์พิมพ์หลักๆอ่า
พระพิมพ์ใหญ่ๆครับ ครับ ใช่ครับที่ค่อนข้างหายาก
ครับ นี่
จะมีไก่หางพวงครับไก่หางห้าเส้นไก่ฟ้าอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็คือส่วนใหญ่ตรงนี้จะ นำมาเพื่อแบ่งปันลูกค้าเลย
ได้ครับถ้าเกิดว่าแบ่งปันก็ยินดีครับปรึกษาได้
อืม ครับผม
ครับ
อ่ายังไงฝากด้วยนะครับเจ้านี้ผมบอกได้เลยว่ามาตรฐานแน่นอนครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวบอกเลยนะว่าเดี๋ยวต้องมี อี พี สัมภาษณ์คนเนี้ยคนเนี้ยเรื่องราวมันครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวงานกำกับเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะโอเค ไปเดี๋ยวเรา ครับเดี๋ยวเราไปโซนนู้นต่อ นี่เฉพาะชั้นสองเองนะจริงๆพันทิปนี่ เฉพาะชั้นสองชั้นสามนี่ก็ บอกเลยว่าแน่นนะพกมาร้อยล้านก็หมดร้อยล้านนะจะมาซื้อจริงๆนะ เฮ้ยผมก็เป็นอะไรกับร้านนี้ไม่รู้ต้องเดินมา
สวัสดีครับ
ดีครับ
มีอะไรให้รับใช้ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เยือนถึงที่เลยกินน้ำได้ไหมพี่กินน้ำได้ไหม
พอดี พอดีพื้นหน้าร้านเปียกครับ
เออ
วันนี้เอาคืน
บอกมีอะไรให้รับใช้ไหม
วันนี้เอาคืนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
วันนี้วันเอาคืนแล้ว
เออมามาตู้ผมผมเลี้ยงน้ำพี่ไปไปตู้มหาเวทน้ำไม่เคยได้กินเลย
อ๋อ ตู้นู้นมีแต่น้ำใจ
โอ้เดี๋ยวใช่
บอกไปสิ ลดให้นี่ยิ่งได้ค่าอาบน้ำได้ค่าอาบน้ำ
โอ้นี่ออกอากาศเลยนะเรื่องอาบน้ำเนี่ย
เขียนเองนะพี่ไม่เกี่ยวผม
อ่ะอยากถามหน่อยตู้เนี้ย มีของรักของหวงไม่เปิดราคาไหม
ไม่มีอยู่บ้านพี่
โอ้ ถ้าทางใจหิวอ่ะตู้เนี้ยเปิดทุกองค์
เปิดทุกองค์ ของรักเก็บไว้บ้านเนี่ย
หนอ โอ้โห
ไม่บอกว่าจะมาเนี่ยขนมาให้หมดเลยเนี่ย
ไม่บอกครับรายการผมเลียวครับ
อ๋อเลียว
เติมก่อนนี่ก็เติมออกอากาศอย่างเดียวเลย โอ้ยพัดยศเท่าไหร่เนี่ยพัดยศเท่าไหร่
ยศเหรอพี่ห้าสิบหก ซองเดิม เพิ่งเพิ่งเพิ่งซื้อเข้ามาเลย ยกชุดไปเลยพี่ พัดยศใหญ่ไปถึงว่า
ใช่เปล่าเนี่ย
อืม บางๆพี่ ซองเดิมนะตอกทะลุซองไม่อืมพี่พี่ตู่ยกอยู่แล้ว
ต้องยกนะ
เดี๋ยวก่อนมาทำคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนี่จะให้ซื้อพระปะโท
มันเป็นอะไรว่า อ๋อเหรอโอ้
นี่คอนเทนต์อะไรเนี่ยอันเนี้ย
ฮะ
เอามั่งเอาคืนมั่ง
จะมาดูพระที่แต่ละตู้เขาหวงตู้นี้ขายหมด
อยู่บ้านนี่โอ้
ไม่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 มีความพกด้วยวันนี้
เออ
อืม
นะโอเคฝากด้วยครับเพจบัญชาหลวงปู่โต๊ะครับ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับเพจบัญชาหลวงปู่โต๊ะ
สวัสดีครับ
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 ไอ้วันนี้พี่มาทำคอนเทนต์ร้านกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับ
ครับ
อยากถามว่าในตู้เนี้ย มีพระที่ไม่เปิดราคาที่หวง
ไม่เปิด ตอนนี้อยากขายทุกองค์เลยนะ
เออช่วงช่วงนี้อยากขายหมด
ช่วงนี้คิดว่ามีราคา
รู้สึกเดินมานี่เกือบทุกตู้เลยนะพูดคำเนี้ย ช่วงนี้หิวขายหมดเลยพี่
ทุกองค์เลยนะ
มีราคาทุกองค์ ไม่ได้เอาพระเก็บมาเลย
อ่านี่ฮะดูครับ
ไม่ได้เอาพระเก็บมาเลย
นี่นี่มีเนื้อหน้าของดาราด้วย
ครับเนื้อแพงก็เนื้อหน้าสองล้านกว่าบาท
นี่จริงๆนะอย่างแนะนำนะรุ่นใหม่ๆนะเนี่ยสิบสามพิมพ์เนี่ย
ใช่
เห็นไหมว่าถ้าเอาแบบ เซียนรุ่นเก่าๆหน่อยเขาจะมีติดตู้เกือบทุกร้านเลยนะนะเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ๆฝากไว้นิดนึงนะครับ อ่าโอเคฝากด้วยครับร้านกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะครับตามใจกับช้าง
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วนี่คุณไม่มีร้านอยู่เหรอ โอ้บังคับอ้อหมด ครับพี่อ่ะสวัสดีครับสวัสดีน้องต้นอ่านี่ตู่พบแพะ พบอ๋อพบพระ
พบแพทย์
พบแพทย์โอ้หลายพบจังเลยคนนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นน้องต้นนะครับ
สวัสดีครับ
ดูแล พี่อยากถามหน่อย ทั้งตู้เนี่ยมีพระที่ไม่เปิดราคาป่ะ
มีพระที่ไม่เปิดราคาไหม
อืม
ถ้าถ้าในตู้เนี่ยไม่มี
อ่าเพราะ
พวกนี้ขายหมดครับ
<laughs> ชั่วโมงนี้
ใครใครมาต่อหน้าร้านโดนหมดครับ
เออ นะครับชั่วโมงนี้หิวทุกตู้ครับ
หิวทุกตู้
อ่ะฝากด้วยครับตู่พบพระ พบพระพบแพะพบแพทย์อะไรก็ไม่รู้ อ่ะสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหพระเยอะนะ
ขายทุกองค์ขายทุกองค์ขายทุกองค์
โอ้โหยังไม่ทันถามเลยบอกขายทุกองค์อันนี้หิวจริง
ล้มไม่ด้วย
เออล้มด้วยล้มมวยก็เอาชั่วโมงนี้ครับ
หิว
เออ อ่านี่ก็ฝากไว้ด้วยครับเอกวันลาดไลฟ์สดเมื่อไหร่ทุกวัน
ทุกวัน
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 ยกเว้นวันพระ
ทุกวัน
วันพระก็เอาหิว โอ้ขอบคุณมากครับฝากเพจด้วย
ขอบคุณครับ
อะไรนี่
นี่นี่พี่อุ๊ดนี่สุดยอดความหายากนี่แปะลงสีรุ่นแรก
หนึ่งเก้าเหรอ
หนึ่งเก้า
ไม่ขายด้วย
เมื่อกี้เขาไม่ว่าง นี่ของพี่เอชัชวาน แต่ลงสีรุ่นแรกสภาพสวย
เท่าไหร่ สามแสนขึ้นครับ
นี่ สามแสนอัพ อ่าไม่ขายฮะพี่องค์นี้คือหวงในร้าน
ให้ราคามาโดนใจก็ขายอะ
อ่า
หิวแล้ว
ไม่ขายนะแต่ถ้าใครบอกห้าแสนกูขายเลย
ไม่รอ
หยอกหยอกครับอ่ะ มันต้องมีครับมันต้องมีเซียนพระบางที เจอพระที่ถูกใจเจอพระที่หายากบางทีก็ไม่ได้อยากขายนะนี่ก็อยากแค่วางโชว์เฉยๆนะครับ
แต่เขาบอกว่าตอนนี้องค์พ่อกำลังมา
ใช่ป่ะโอ้ยองค์พ่อมาพี่องค์พ่อมา
เมื่อกี้คนมาต่อรุ่นปกเก้าขนาดเป็นรุ่นสองยังคนยังมาอยากได้ต่อ
อืม ปกปกเก้านี่สร้างปีสี่เก้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม
หลวงปู่หง
ก็ปีสามสองไปแล้ว
ไม่ไหว
ตอนนี้ รุ่นนี้ก็ต้องรีบใช่ไหมพี่
ใช่เมื่อกี้ก็มาผมบอกผมซื้อมาสี่หมื่นเอาสี่หมื่นเอาสามหมื่นเก้าเขาบอกบวกพันนะผมยังไม่ได้
อ่า อืม
ยังไม่ยังไม่ได้
บอกเลย ตอนนี้มี มีองค์พ่อจตุคาม
อูดู
บูดูแม่ชีบุญเรือนนะที่กำลังพีคๆนะส่วน
นี่เมื่อกี้เพิ่งซื้อมากระไหลหน้ากูดู
อ่า
เนี่ยเขาเรียกเหรียญปฏิบัติธรรม
อืม
ปีสองสี่
โอ้ยสวยจิ๊บเลย
มันเป็นผิวกระไหลหน้าครับ
อืม
เมื่อวันก่อนพี่อุ๊ดเอาให้ดูมันเป็นผิวไฟธรรมดาราคาไม่หนีกันก็เลยอันนี้มันออกกระไหลหน้าเลยซื้อแพงหน่อยไม่เป็นไรเป็นสวยดี
อืม อืม ครับ
ตอนนี้พระกระแสแพงเยอะนะครับ
ครับ จริงๆปีนี้เก็บ เก็บได้หลายเกจินะ ปู่โต๊ะก็ยังเก็บได้อยู่นะ
ก็ต้อง
องค์พ่อเนี่ยต้องรีบเก็บนะแม่ชีบุญเรือนหลวงปู่ดู คือตอนนี้มีหลายๆเกจิที่เขามีสายตรงแล้วเล่นกันดีด้วยครับนะเพราะฉะนั้นพระอนาคตไกลอีกหลายเกจิเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเบิ้ล
ครับสวัสดีครับ
อ่ะร้านเบิ้ลนวมินทร์
ยินดีต้อนรับ
วันนี้ไปไหมครับวันนี้ไปไหมครับวันนี้ไปไหมครับอ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> ดี
อ๋อ เบิ้ลบอกออกอากาศด้วยพี่เอาดีๆอ่ะพี่อยากถาม
ว่า
พระในร้านเนี่ย มีองค์ไหนไม่ขายมั้ง
ส่วนมากจะอยู่ในกระเป๋า
ไอ้มันมีมันมีในกระเป๋าเว้ย ไหนชมหน่อยรุ่นอะไร
เพราะว่าส่วนมากที่ที่นี่คือวางขายหน้าร้านคือวางขาย
โอ้โหหลายองค์เว้ยหลายองค์พระเก็บหลายองค์
อืม
อันนี้คือไม่ขายเลย
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่ขาย
อืม โอ้ยเงินทองนี้คุ้น
ห้าแชมป์
เนี่ยครับ พระเขาไม่ขายอ่ะ เนี่ยผมว่าจะซื้อสักร้านเขาก็ไม่ขาย
ได้ขายแล้ว ตอนนี้ขายแล้วครับ
<laughs> อะไรวะเปลี่ยนใจเร็วว่ะ โอ้นี่สวยสวยสวยนี่นี่เหรียญนี่สร้างน้อยครับ นี่ถ้าหลังเรียบยิ่งสร้างน้อยนะอันนี้เนื้อเงินก็จะหายากหน่อย
ใช่ เป่า
อืมโอ้นี่นี่จัมโบ้สององค์
คู่
เนี่ยแหละต่อให้เป็นเซียนพระหรือเป็นนักสะสมก็ต้องมีพระเก็บนะครับ
เพราะเราศรัทธาหลวงปู่
อ่า ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะมาซื้อขายอย่างเดียวนะก่อนจะซื้อขายเราก็ศรัทธามาก่อนเหมือนกันอ่า
ขายอย่างเดียว
อ่ายังไงฝากน้องเบิ้ลด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะ วันนี้ก็เดิน ก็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 หลายเจ้าอยู่นะครับที่ที่ที่เป็นทั้งเล่นปู่โต๊ะด้วยแล้วก็เล่นสายอื่นด้วยนะครับก็จะมีพระ มากมายหลากหลายนะครับ ต้องบอกเลยว่าจริงๆวงการพระเนี่ย ไม่ยากนะถ้าเข้ามาศึกษาเข้ามาสัมผัสจริงๆต่อให้เศรษฐกิจเงียบยังไงนะวงการพระก็ยังซื้อขายเดินกันตลอดเวลานะครับวันนี้ชั้นสองเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันชั้นสามชั้นสามจะมีเจ้าไหนมั่งเดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ่าวันนี้ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมไลฟ์สดทุกวันพุธและที่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับส่งพระมาประเมินราคาได้นะครับแอดไลน์มานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ อี พี ที่เอาออกมาก็ช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ